สวัสดีครับเจ๊แก้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 312 D-Dog นั่นเองนะครับนี่นะฮะรหัส 312 D-Dog นะแน่นอนตัวดีของเจ้าพวกตระกูล CAT เนี่ยนะฮะลูกค้าครับเขาจะบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะในส่วนของพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับพวกตระกูล D-Dog เนี่ยนะฮะเขาจะเปลี่ยนมาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail รุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail แบบใหม่เนี่ยลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะและก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับผมทำงานไวตอบสนองไวแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่ CATERPILLAR 312D นะฮะตีตาด้านหลังแล้วก็ตีตาด้านข้างบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขากันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะแผงหม้อน้ำสวยๆนะฮะแผงหม้อน้ำหม้อกรองอากาศนะครับหม้อแบตเตอรี่นะฮะจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่จะ service ตัวรถตอนเช้าก่อนการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดฝาฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วก็ service ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะตามไซเครื่องจักร CATERPILLAR เขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับกันแบตรั่วไหลเวลาที่เราหยุดหน้างานนานๆหลายวันนะครับก็ถือว่าดีมากๆ CAT เนี่ยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับเป็นระบบของเขานะนี่ด้านหลังหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย CATERPILLAR นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูในส่วนของสภาพฝั่งปั๊มไฮดรอลิกกันบ้างนะครับนี่นะฮะ ครับ แห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะในส่วนของปั๊มของเขานะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะคะแห้งๆสวยๆนะครับ CATERPILLAR 312D นะฮะตีตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาแน่นอนก็จะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อเก็บพวกกระบอกจระบีเล็บบุ้งกี่สำล้อนะครับก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่หล่อๆเท่ๆนะครับตัวนี้นะฮะ CATERPILLAR 312D Dogs นะครับตัวนี้นะฮะนี่นะฮะตะขอยกน้ำหนักที่บุ้งกี่แน่นอนก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่หล่อๆเลยนะฮะบุ้งกี่เนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมา test ปั๊มกับตัวเดินของเจ้าตัวนี้กันด้วยนะครับนี่นะฮะเปิดเข้ามาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะนี่เบาะสวยๆนะครับหน้าจอของเขานะฮะแน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยนะครับแบบนี้นะฮะสวยงามดูง่ายมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของแอร์การทำความเย็นของเขาเองเนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้เช่นเดียวกันนะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกับปั๊มกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากปั๊มไฮดรอลิกก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับกดตัวลอยได้สบายๆนิ่มๆนะลูกค้าครับนี่อันนี้คือลองแบบเป็นตัวรอบต่ำสุดให้ดูนะครับก็กดตัวได้สบายๆนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ control ต่างๆอื่นๆเนี่ยก็ใช้งานได้ครบที่ปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะนุ่มๆนิ่มๆนะครับเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะฮะ ถอยหลังนะครับ นี่นุ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ทั้งปั๊มทั้งตัวเดินนะฮะถือว่ามาแรงพร้อมลุยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันกับสภาพหัวเก๋งนะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะครับเดี๋ยวเราตัดไปด้านหลังกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์นะฮะของเจ้าตัว 312D Dog รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามสายรถขุด 12 ตันเลยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR C 4.2 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับผมในส่วนของสภาพเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตามพวกประเก็นเทอร์โบต่างๆนะฮะสายเสริมต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยนะครับลูกค้าครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของพวกฝาเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะก็สวยๆดีปกติเลยนะไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับตัวนี้นะครับนี่หลังคาสวยนะครับตัวนี้นะ นี่ boom arm นะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ control กับมอเตอร์สวิงของเขากันหน่อยนะครับนี่ นะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมตามสายไฮดรอลิกต่างๆนะฮะหรือว่าตามข้อตรงข้อต่อ O-ring ต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะตัวนี้นะครับแห้งดีทั้งคันเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับลูกค้าครับสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ 312D Dog คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนพวกแรมปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้กับตัว CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ